ตอนนี้เนะาะสวีสิพาเอาไปรีอ่ะเพิ่นได้เงินโบนนะัสไปหากกนไปเกาะไปหานไปเกาะแบ็คแคนยอนแบ็คแคนยอนโอ๊ยมาแดงๆกันได้เดี๋ยวเขาไปเบิง่งกันเลยเนาเมนเนะมาเพิ่นสิเรียกอย่างเทาเนี่ เฮ้ยไปแล้วจึงมามากินข่าวแล้วก็พอดีมาเห็นหมหมเห็ดเรียกอยู่นี่จากเดือนเลยด,ดีเราปลูปงนะจากเดือนเลยเฮย้ยกระสีะออกแหละเออแม่ตอนนี้เขาก็มาฮอดห้นหานเลยเนาะไปกับซาบีไปใส่เลยใ <c oughs> ห้นี่ <c oughs> นีใ่ให้อยากให้แต่เม,มื่อคืนนี่บอกเบอร์ผิดนี่ก็คือภาบรรยากาศของห้างเนาะ ่านสวยหานงามรู้มากสบีพามาเลี้ยงจัดเต็มบ่มื่อีืนจะเต็มบ่นี่ือเมนูนำเมนูอาหารสี่จมหารอใครไม่กินยักเทียแล้วหลาเทียมันกระย ชิ้ตลาดชินหน้เดเดี๋ยวก็อนเลเห็นว่าก็ได้คือกินกินยังกินครเจียวยูฮันเลยยูฮันขางฮันโยโย่เดยแซ่บเลยขางฮันโยโย่ฮันเสียงเาบอว่าเออบอบ่เมน ท่นนั้นแล้วว่าเป็นท่านต้นไฮแม่แสบอ่าทวีทับซีเวเขานีแหละเขายันโดนการสั่งเนาะอ้าวสับเลิอกแกงม้งซะฮะสับเลิอกแกงม้งซะเจี๊ยบมุงเหมืนเลิอกอีกเลือกแล้วเลิกอีกเลิกแล้วเลิกอีกเลิกเลือกเลืกอาหารมันกระคอนข้างแบบว่าซาวไปพันขึ้นไปเนาะประมาณร้อยหนึ่งอะนะน้ำกระ คุ้ีแต่ว่าก็จะพากันกินน้ำกินน้ำก่อนเดี๋ยวเอาอาหารม่สันจะเอาปึ่งก่อนปึ่งละแม่มีงบเท่าไร่เดียวนี่ฮะทำงบประมาณกันทำงบประมาณเดีกันได้ เออทำงบประมาณโครงการว่าอะไรคอกินสุดมังก็แล้วนะฮะสุดนะพี่กัวสั่งอาหารอย่าง มีปั <te> <te> ่นหมเอาปันนงสุดปันนงสดปันคุกกี้ันี่หนอ่งน่รยเดยกันเลยะนงสดปันอันนี้อันนี้หนึ่งนสดปันนงสดปันเอาสดใจตมัีไทยต้นน่างนี้ผกซึ้ในหัวเมีน้าขงนั่นนะ อม <reef> ้ดายตน้ามาหังกินไฮโซไฮโซอตอรเาไปสืบยู่ฮันปิงจีนสเปแยเด้อไพแบบขามาได้ด้วยอยู่ในสวัรค์อยู่ในลาวกะมาอุดหนุนหนเด้อสวัสดีนะคิดันปิงจีนสเปนแย เดืยนเนี่ยเขาเอิ้อนชิ้นยอะแยะในวัยรุ่นใหม่เนี่ยเขาเอิ้นเนี่ยว่าวงเวียนใหญ่ตอนเอาวงเวียนใหญ่เนาะขันรุ่นเฮาเลยรุ่นหยกเก่าเลยรเขาชิเป็นแยะเนี่ยนี่ก็คือภาพบรรยากาศของห้างเนาะอยู่ในห้างอยู่วังปั้มน้ำมันรักสีเลยเขาก็เส้นวิญญาณให้เอาถ่ายอยู่เนาะกระปุกวะวิญญาณหรือว่าเอาถ่ายแล้วเดี๋ยวหัเนาะแล้วจะใส่สุดอันสุภาพเลยเนาะตอนนี้มาแล้ย ตอนนี้ถามผมกินแล้วก็อบี้อีกแล้วว่าได้ว่ารขวัญอายบอกเราเลยบริวารขวัญบริวารขวัาขวัญหันหมอทันหมอว่ะหันหมอว่าไงที่เราหันยังกับเขาความจริงเนาะเขาบพูดเนาะไปกับผู้ป่วยภาษาก็คือแบบเป็นพงเนี้กันอันเอิ่นๆทันหมอเอิญเอามาเบิกปากโอ้ต่ละคนแต่ละคนญาติญาติเป็นเวทญาติได้ยังพึ่งมาไหม กิเพิ่งเขาเฮือนเนี่ยเอามาแล้วไปตะกินแท้ๆของกินวางมาแล้วสั่งยังเกาะเนี่ยไก่ไก่ตีกชิ้นปีกไก่ไก่เนาะปีกไก่เต้าหง้เก็๊นเต้าหง้คิดกับยังเนาะ

เมนูเมื่อนี้ต้องขอบใจ j ีที่พามาเลียงแปดสิบแปดพันขอบใจเด้อตอนนี้เขากำกินข,ข้าวแล้วเนาะกำลังสิกับบ้านในแดย่ายืมกดไลอ์ไก็แซ่บหมดเด้อจากการคิดหน้าบ๊ายบาย